ฮัลโหลเทโจโจสวัสดีครับผมกลับมากันอีกครั้งกับการทดลองและการ experiment นะครับผมอ้าวคนดูหายไปไหนเนี่ย ทางนี้แฮ่จังหวะซิทคอมสัสๆครับผมได้ฮะ ซึ่งวันนี้เรากลับมากับการทดลองรถเช่นเคยนะครับผมซึ่งผมไปรวบรวมมาจากคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนะฮะเรามาพูดกันใน topic ที่ว่าถังน้ำมันกับรถอันไหนแข็งแกร่งกว่ากันนะครับผม experiment แรกพี่เล่นมุกฮาหน่อยครับเอางี้ป่ะลองมาถามเป็นคำถามดูไหมครับผมอะไรเอ่ยยิ่งใหญ่ยิ่งขนเยอะคำตอบคือควยครับผมคงจะบอกว่าพี่มันต้องตอบว่ารถบรรทุกไม่ใช่เหรอถ้าเฉลยว่ารถบรรทุกมันจะฮาปะล่ะก็ไม่นี่ไงครับผมเขาเรียกว่าเล่นแบบฉีกครับผมทางใหม่ฮะเพราะว่ากูรู้มึงคิดอะไรยิ่งใหญ่ยิ่งขนเยอะ18บวกอยู่แล้วแบบเฉลยแบบนี้ชอบใจใช่ไหมชอบใจปาม experiment ที่2นะครับใครที่เคยขับรถคงจะมี moment แบบนี้สินะครับผมเวลาเห็นถังน้ำมันปุ๊บเราจะยิงหรือไม่แล้วจะขับรถชนฮะแล้วก็ขับรถหนีไปนั่นเองฮะซึ่งวันนี้เราจะมาทดลองให้ดูว่ามันสามารถทำได้จริงหรือเปล่านะครับผมเริ่มด้วยรถกระบะก่อนแล้วกันนะครับผมจะพุ่งเข้าไปทะลวงนะฮะ ทะลวง อียียีฮึมันจะพังไม่พังวันเนี่ยรับไปสุดยอด combo คือชนจนวงบีบมันก็ไม่แตกหรอกครับผมนี่ให้คนอื่นมาชนให้นะฮะเนี่ยไม่พังเลยเอามันเลยนั่นแหละผมให้เด็กในแคนมาช่วยนะครับผมรถแม่งจะพังแล้วป่ะรอบนี้คิดว่าน่าจะระเบิดเลยนะครับผมชนนี่ ระเบิดจริงด้วยป่ะอย่างว่าเลยครับผมรถมันจะไม่ระเบิดนะครับผมหรือว่าผมลองแค่รถชนิดเดียววะมันเป็นที่ตัวรถหรือเปล่านะฮะมีทางเดียวที่จะรู้ได้ก็คือลองพิสูจน์และลองทดลองดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงก็ลองพิสูจน์ดูนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้รถจี๊ปแล้วนะครับผมไปลองชนดูนะครับยี่ชนจ้าบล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 าจะระเบิดไหมเนี่ยเฮ้ย no ฉันมาทำอะไรที่นี่ งะสรุปก็คือไม่ work นะครับผม นี่เห็นไหมถังไม่เป็นอะไรเลยครับผมชนิดที่แบบไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นฮะคิดว่ารถไม่มี damage ต่อ prop ประกอบฉากหรือ object ของถังนะครับผมตามผลการทดลองเลยครับอาจจะเป็นอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับผมคิดว่าปะส่วนตัวแล้วผมคิดว่าอย่างนี้นะเอาหนามาลองไงก็ไม่สูญเปล่าหรอกว่าจากการทดลองข้างต้นนะครับผมถ้าเกิดเราลองมองมุมกลับและปรับมุมมองดูนะครับผมในเมื่อเราชนถังให้ระเบิดไม่ได้แต่เราสามารถยิงถังให้รถระเบิดได้ไหมนั้นจะเป็นยังไงมาลองดูครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะลองยิงถังดูนะผมว่ารถจะระเบิดหรือรถจะมี damage หรือเปล่าให้ดูเลือดก่อนนะครับผมให้ดูเลือดของรถก่อนประมาณนี้เดี๋ยวผมลองยิงถังดูนะครับผม ไปมาทดลองดู พร้อมนะ เอาเลยนะ ยิงเลยนะ มา ทุกคนก็จับตาจับตูดดูให้ดีนะครับผม มาพร้อมบุ่ม ไม่ต้องดูแล้วมั้งเหี้ยควันขึ้นขนาดนี้ก็นะครับผมถังมี damage ต่อรถแต่รถไม่มี damage ต่อถังนั่นเองครับซึ่งเป็นข้อสรุปที่ว่าถังแข็งแกร่งกว่ารถนั่นเองครับผมถัง win ไป Experiment ที่ 3 พี่ครับพี่ครับขับรถชนกันให้หน่อยครับมีคนบอกว่าอยากให้ผมขับรถชนกันใช่ไหมนะครับผมอาจัดให้ เพื่ออะไรวะ หรือว่าชอบความรุนแรงแบบนั้นเหรอน้อง อ่ะ ไหนๆขอมาก็จัดให้แล้วกันนะครับผม Experiment ที่ 4 ปกติแล้วเราสามารถใช้รถกันกระสุนได้นะครับผมใช่ไหม แต่มันจะกันระเบิดได้หรือไม่ ซึ่งถ้าเทียบจากการแบบไม่มีรถมากันนะครับผม ระยะประมาณนี้ยิงยังไงก็ล้มนะครับผม ซึ่งมันเป็นระยะเฉลี่ยประมาณ 2 เมตรครับผม ก็ตามนั้นเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดเรามีรถมากั้นในระยะที่ใกล้กว่า 2 เมตรนั่นเองครับผม อย่างเห็นได้ชัดนะฮะจากผลการทดลองแล้วระเบิดไม่สามารถทำอะไรคนที่อยู่หลังรถได้นะครับผม รูปแบบการทำงานคงจะคล้ายแบบไอวอลนะครับ ซึ่งผมคิดว่าระเบิดพวก grenade อะไรก็ไม่สามารถใช้ได้เหมือนกัน ยกเว้นว่ารถมันจะระเบิดใส่นะครับผม Experiment ที่ 5 พี่ครับพี่ครับลองเอามอเตอร์ไซค์ไปใส่ท้ายรถกระบะดูครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองดูนะครับผม อีมันยกล้อไม่ได้มันจะใส่ยังไงวะเนี่ย อีผมว่ามันยากไปว่ะขี้เกียจนะครับผม ผมว่าเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมครับผมไม่เอาแล้วไม่เอาใส่ท้ายรถกระบะแล้ว และ experiment สุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมก็คือพี่ครับพี่ครับวิ่งไปสุด map ให้ดูใกล้แล้วว่ะใกล้แล้วครับผมใกล้จะสุด map แล้วฮะจังหวะนี้ มาเรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ก็ คือเพื่ออะไรเนี่ยฮะเพื่ออะไร
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉัน
และนี่คือการทดลองทั้งหมดที่ผมได้ไปรวบรวมมาจากคอมเมนต์หรือจากมีคนเสนอมาให้ทำนะผมก็แนะนำก็อย่าไปทำตามผมเพราะว่ามันเสียเวลาครับถ้าอยากให้ทำอะไรก็บอกผมครับผมเดี๋ยวผมจะไปทดลองมาให้ดูกันนะครับผมแนะนำเลยก็คือคอมเมนต์นะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆคือบางทีคิดไม่ออกครับผมทำอะไรดีอะไรงี้ฮะเนี่ยพอมานั่งอ่านคอมเมนต์ก็พอคิดออกบ้างว่ามันมีอะไรให้ทำบ้างครับผมเยอะแยะมากมายแล้วผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าใครอยากเห็นอะไรหรืออยากให้ทำอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า